ไปอมรินทร์ก็
สวัสดีครับ
ที่สองแล้ว
เพราะว่าอยู่
นี่เรามาตรวจ
อมรินทร์เลย มาจากเกมมี่ไปเกม
เราทุกคนขีดเดียว
โอเคครับผ่านนะครับ
ผ่านครับ
เหมือนมาออดิชั่นร้องเพลง
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถ่ายไมค์ดีกว่า
วันนี้เรามาถ่าย MV กันอีกแล้ว
เย่ MV ที่เท่าไหร่ฮะ
MV ที่
2กำลังแต่งหน้ากันอยู่นะนี่ครับนางเอกของเรานะฮะ
안녕하세요.
เขาพูดไทยไม่ได้โอเค เราจะสัมภาษณ์ภาษาเกาหลีครับ
네.
이름은 다지만인 수도요. 다지만인 어떻게?
아, 그런데 찍어주세요.
อ่ะเย่พระเอกของเรานะครับ
And this is iPhone 12 สวัสดีครับ
เขาพูดไทยได้
สวัสดีครับคุณ มีไข่เจียว
ขอคอนเซปต์ของชุดหน่อยครับ ชุดวันนี้คือยังไงฮะ
สตีฟจ็อบครับ แต่ว่าไม่มีคนลงผม
วันนี้ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรียกการ์ดมาด้วย วันนี้เล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นกิ๊ก
โอเคอะไรนะ
ยังพูดไม่ทันจบ
อ๋อโอเคเล่นเป็นอะไร
พระเอกค่ะ
ใส่เสียเนาะ
หน้าเขาคุณเนาะ
หน้าคุณมากเลยครับ
เคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าคะ
เหมือนเคยขโมยสร้อยใคร ในกองมาใช่ไหมเขาติดมาอยู่เราพาไปสไตลิสต์นะครับนี่ดีมาก หล่อมาก
น่ารักจังเลยโอเคเชิญเป็นพิธีกรหน่อย
อ๋อนี่คือถ่ายไว้อยู่เหรอ
ใช่
<laughs> นี่คือพี่เติร์ด
ต้องใส่หน้ากาก
โอ้ใช่
Oh my God I can't believe it at all. All those people in the world เป็นอเดเล่เคยมีเพื่อนบอกตอนม.4ว่า มึงกูชอบเพลง Rolling in the Deep ของอเดลี่มาก
อเดลี่
แบบเดี๋ยวนะใครนะอเดลี่อ่ะอเดลี่ที่เป็นผู้หญิงอังกฤษอ่ะอเดลโอ้ย
อเดลี่พี่เติร์ดเหมือนนิปปอนบอย
เก่งมากเลยเนี่ยฮะเขารู้สึกวุ่นวายไหม
นางสาวทำคอนเทนต์
แต่เช้าแล้วกูก็แบบเหนื่อยกูรู้สึกว่าวันนี้มันต้องเหนื่อยแน่เลย
อ้าว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
นี่คือ vlog ของวงเหรอ
ใช่เป็นบล็อกเบื้องหลัง
อ๋อ นี่คือเบื้องหลัง MV Inbox
อุ้ย spoil เพลงนะ
อุ๊ย อุ๊ย ห้ามฟัง ห้ามฟัง ปิดตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ขอแบบตัดขา
เบาหวานเลยนะ น้ำตาลตะโนดนะ
น้ำตาลตะโนดแต่วันนี้ไม่สวย
เป็นสาวหวานหวานประมาณน้ำตาลตะโนดเออดีว่ะ ดูเป็นคนหวานๆค่ะ เหมือนน้ำตาลเหมือนอะไรเหมือนน้ำตาลตะโนด ดีเหมือนกัน
แล้วถ้าหอนแบบอันนี้ป่ะ
ถ้าหอนอะไรได้อยู่
ไหน มันไม่เหมือนหอเลย
ก้าวทำอะไรก็ได้ให้พี่ดู ตื่นที่สุด เริ่มกลัวก้าวแล้ว
ตบกันแล้วนะ
เข้ามานิ่ง
นี่เหรอ น้องตัวเล็ก น้องเล็กทำผมนะครับอุ้ยจริงแต่สมเมื่อกี้ก็น่ารักนะ
ใครน้องเล็กมาน้องเล็ก ครับผมได้เลย
ตอนนี้กี่โมง
8 9 โมงครึ่ง
เข้ากันกี่โมง10หรอ
เข้าเซนกี่โมง
ครึ่งไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เป็นถ่ายพระเอกนางเอกอยู่ไหนคะตอนนี้นี่นางเอกกำลังอ่านหนังสืออยู่น่ารักมากเป็นเรื่องสั้นอันนี้เป็นหนึ่งในซีน
มันเป็นท็อป
เอา เป็นไงบ้างฮะ
โอเคครับ โอเคไปต่อไป
โอเคผ่านครับผมต่อไปเป็น
ครับ เซ็กซี่ inner ดี เสียง
ไม่เคยได้ใช้เนย วิ่งวิ่งมาดูไม่ได้เก็บ
อุ้ยน้องคนนี้ เป็นยังไงบ้างซีนเมื่อกี้
สนุกมากเลยค่ะทุกคนแอบเครียดนิดนึงรู้สึกว่าเป็นซีนที่ยากมากๆเพราะว่าไม่ใช่ผู้หญิงเซ็กซี่จริงๆแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันยากนิดนึง
เพราะอะไรถึงยาก หล่อ
ปูนตูน forever ค่ะ
อยากเห็นหน้าพี่จัง
เหนื่อยมากซีนเมื่อกี้เราต้องแบบ เราต้องมี interact กันอะ
หรอเฮ้ยแต่ว่าในเบรกไม่มีซีนที่พัดต้องเข้ากับปูนเลยนะ
พุ่มกับอยู่ไหนเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ซีนยากป่ะซีนยาก
ยากแต่สนุกดีครับก็ไม่เคยทำเลย
เรารู้สึกเหมือนกันว่าตอนที่เราเข้ากับน้องเขาแล้ว
ไม่เมื่อกี้พัดไม่ได้เข้า
เปลี่ยนเป็นแซง
เดี๋ยวดำเนินรายการแทน
โอเค
สวัสดีค่ะ เฮ้ยน้องเขาไม่คุยกับเรา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยชุดใหม่เหมือนแบบเกาหลีออนนี่เกาหลี
เหมือนไอยูไหม
เออไอยูในแบบพาเลทเลยอะ
อันนั้นไอยูอันนี้ไอ ยาพูดไม่ได้
เราไปหาลิ
เกดีกว่า น้องเขาอ่านหนังสือ
ซีนแรกยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
ซีนแรกทำอะไรบ้างครับซีนแรก
บอกมันก็ spoil หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ดีกว่านะครับว่า น้องสำหรับน้องนิเกตวันนี้ยากไหมครับ
ยากที่สุดที่เคยทำมามันต้องแบบ บทบาทเยอะมาก
แล้วเป็นแบบซีคนเดียวที่แบบว่าอยู่ถึงเย็นเลย
ใช่
แล้วต้องเล่นแบบเปลี่ยนหลายชุดมากวันนี้
กี่ชุดครับวันนี้กี่ชุด
เมื่อกี้ไม่ได้พูดจริงเอาไปพูดจริงใช่ไหม
เมื่อกี้
ตัดได้
เมื่อกี้ก็คือ น้องก็ต้องรับบทเป็นคนที่ต้องตีลังกาจาก ห้องนอน
แล้วก็กระโดดลงมาเป็นสไปเดอร์แมน
เอาจริงๆบ้างพี่เป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้มีแบบ จุ้มกระซิบซีนแบบ
เล็กๆน่ารักน่ารักแกล้งไหมโดนแกล้งไหม
ไม่โด
พี่ดูมั่นใจมาก
ไม่ตลกเลยอ่ะ
ตลกดิ แค่มีหน้าเราอยู่ในกล้องก็ตลกแล้ว
จริง
ถามลีเกตดีกว่า ได้ฟังเพลงพี่หรือยัง
ฟังแล้ว
เป็นไงบ้างคะฟังแล้วรู้สึกไงฮะ
คือตอนฟังเรารู้สึกแบบแค่เริ่มเมโลดี้ขึ้นมารู้สึกเลยมันแบบมีความแบบบรรยากาศชมพูชมพู มีความแบบ ประกายระยิบระยับ
น้องเขาพูดมาจาก MV
เหมาะกับแบบวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ไหม
วาเลนไทน์เลย
วาเลนไทน์ที่แบบซุปเปอร์วาเลนไทน์ใจน้องโบ อุ้ยเปลี่ยนเสื้อแล้ว
เป็นชุดเรียบร้อยครับ
ไหนซ้อมเต้นให้ดูหน่อยซ้อมเต้นให้ดูหน่อยซีนต่อไปที่ต้องเต้น
ต้องไปดูใน MV เองนะ
เขาไม่ spoil
ไม่แล้วจะบอกว่าน้องมาฝึกแบบ คือเรียนบัลเล่ด้วย สองคลาสใช่ไหม
แล้วก็เรียนแจ๊สอีก2คลาสด้วย
แล้วพอเต้นจริงเนี่ยจะถกตรงนี้ขึ้นแล้วมันก็จะ
ถ้าเหลือขึ้นมามันก็จะเหมือน อะไร แต่จริงๆแล้วอะที่ซ้อมมาคือจะได้เต้น contemp แต่ว่าไม่ได้เรียน
อ๋อแต่ไม่ได้เรียนมาแล้วไปเรียนทำไมบัลเล่อะ มึงมันดูเป็นลำไทยเก๊กอะมึงอันเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้ดีสัตว์พันอันนี้ดีสัตว์
เมื่อยกาม
มีคน
เฮ้ยทำน้องเมื่อยกามน้องเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
แล้วพี่เติร์ด
ไหนพี่เติร์ดอยู่ตรงไหน พี่เปอร์อยู่อ่ะ เควิน
ปูได้นะ
เปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า โอเค คลิปโลครับเดี๋ยวขออีกเทคนึงเดี๋ยวลิเกต
นี่รูปนี้น่ารักมาก
อุ้ยทำไมมันไม่ โฟกัสทำไงอ่ะ
นี่น่ารักมาก
โอ้ย งง
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้เรากำลังรอเข้าซี
โอริโอ
อ๋อ ไม่นัดกันเลย
เมื่อกี้เรากินเซเล็กโทน่าแล้ว
เมื่อกี้เราก็กินเพรส
กินเพรสแล้วก็กินโอริโอ
กินแต่ขนม
ใช่
น้องที่กินอะไรไปบ้าง
กิน เพรสรสมันฝรั่งแล้วก็กิน แครกเกอร์ทูน่าแล้วก็กินโอริโอ
น้องใหม่กินโอริโอแล้วฟันดำมากไม่เชื่อลองดู แกไหมแกไหม
นิสัยไม่ดี
ลองชิมดีอร่อยนะ พี่แอกอร่อย โอ้โห เป็นไงบ้างคะคุณผู้กำกับ
ยอดครับผม
ไม่รู้เลยว่าเจือน
เขินมาก
รับกองแบบงง
ฉันเขินมากแต่ไมโครมากพี่แอขอบคุณครับ
ๆนี่ครับ
สวัสดี
บ๊ายบายครับ
บายบาย
สวัสดีค่ะพวกเรา WHITE YOU นะคะวันนี้เราก็มาถ่าย
ใช่ครับ แล้วก็เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นะคะจบ vlog แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย
วันนี้คือไม่ได้มีเวลาแบบว่า
ถ่ายเลย
คือยุ่งแน่นมากคือแบบเกือบถ่ายโปสเตอร์ไม่ทันด้วยนะแล้วก็ลงไปถ่ายแบบว่า ลงไปถ่ายซีนแบบ lip sync อ่ะ เขินมาก
แต่ cast วันนี้เราดี
แต่ cast ดีมากฮะ
แสดงดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนดู
จริงอยากให้ทุกคนแชร์ด้วย
ปังมากปังไม่ไหว
ใช่ใช่เป็นแบบเพลง MV ที่พวกเราตั้งใจทำมากๆ
เราชอบกันมากๆ
ใช่นำเหนอมากๆเลยฮะ ก็อย่าลืมขอคนละแค่1แชร์ต่อ 1 วันแล้วกัน <laughs> วันละ7แชร์ ฟังไปเลย100 วัน100แชร์
พันวัน
พันวันพันแชร์บ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
Amazing
Amazing มากภาพสวยมาก WHITE YOU สู้ๆ